Morning เช้าวันพุธค่ะมหาเศรษฐีทุกๆคนนะคะ เช้านี้ฝนยังพรำรินเม็ดอยู่เลยเพื่อนๆ เมื่อคืนคือตกหนักและก็ตกแรงมากๆเลยนะคะ ไร้ไม่ได้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ มาทักทายเจอกับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะเรามาดูแลสุขภาพร่างกายมาบอกรักตัวเองกันนะคะ ทุกคนนะเช้านี้เราก็จะมาเติมพลังงานโดยการกินกาแฟนะจ๊ะกาแฟบวกคอลลาเจนนะคะ ทุกคนเพื่อสุขภาพผิวที่สวยใสเล็บผม ผิวแข็งแรงนะจ๊ะบำรุงไขข้อกระดูกของเราเลยนะจ๊ะกับกาแฟ เอส Plus Coffee นะคะ คุมหิวอิ่มนาน กาแฟไม่อยากข้าวใครที่กินบ่อยหิวจุกจิกนะคะ ต้องจัดกาแฟของเราไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนนะเมื่อวานน้องสาวลั่นมา พี่จ๋าหนูสนใจกาแฟก็คุยกันนะคะ คุยกันแล้วก็ตกลงซื้อไปสองกล่องนะคะสองกล่องเดือนนี้โปรห้าร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากๆ คุ้มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนอ้าวจ๋าก็ใส่กาแฟลงไปนะจ๊ะตามด้วยคอลลาเจนของเราทุกคน ใครที่ลดน้ำหนักนะคะ ลดหุ่นลดจะจากกระชับสัดส่วน สิ่งที่ห้ามขาดเลยคือโปรตีนนะคะเพื่อนทุกคนนะ โปรตีนเป็นส่วนสำคัญมากๆในการช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็จะช่วยลดการบาดเจ็บระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยทุกคน ลดน้ำหนักอยากกระชับสัดส่วนโปรตีนห้ามขาดนะคะ กินโปรตีนให้ถึงนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ ลดหวาน ลดน้ำตาล ลดผลไม้สุก ง่ายๆแค่นี้เองทุกคน แล้วก็ห้ามเครียดนะคะ ถ้าเครียดเราเยอะๆ เครียดกินเยอะ เครียดลงพุงนะทุกคน ลดยากมากๆเลยนะคะ ทำชีวิตของเราให้มันสดใสสดชื่นทุกๆวันนะคะ ทุกคนทุกๆวันในแบบของเรานะจ๊ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบันนี่ตัวนี้เลยนี่เป็นโปรตีนนะคะ ที่จ๋ากินทุกวันเลยทุกคนนี่คู่นี้นะเก้าเดือนแล้วมั้งเนี่ยเดือนกันยาแล้วทุกคนหายไปสิบหกกิโลเมื่อวานคุยกับป้าๆนะคะ ป้าก็บอกว่าพอยังลดน้ำหนักลงไปกี่กิโลแล้วเราก็บอกว่าสิบหกกิโลเขาบอกตอนนี้สวยแล้วนะเออจ๋ามันมีเอวมีไม่มีพุงแล้วก็มันดูสมส่วนอะไรเงี้ยทุกคนคือใจฟูและดีใจมากๆเลยเมื่อวานทำยำวุ้นเส้นกินกันนะคะ ที่บ้านนะก็นั่งคุยกันในเรื่องการหุ่นของเราทุกคนเขาก็ว่าไม่ผอมมันไม่มันผอมแบบไม่โทรมแล้วก็ผอมแบบไม่เหี่ยวนะคะ ทุกคนผอมแบบสุขภาพดีต้องจัดโปรตีนของเราเลยนะจ๊ะห้าร้อยเก้าสิบบาทมีหกสิบแคปซูลทุกคนนี่แหละเคล็ดลับที่จ๋าดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองมาเก้าเดือนที่มันกระเด็นไปสิบหกกิโลง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนอ่ะเช้านี้เราก็จะจัดไปเลยเพื่อสุขภาพหุ่นที่ fit firm fit firm ของเรานะคะ หืมหอม สดชื่นฟินมากๆเลยกับบรรยากาศแบบนี้นะคะเช้ามานั่งจิบกาแฟที่บ้านของเราคาเฟ่หน้าบ้านทุกคนเป็นมุมนี้มุมที่จ๋าชอบมากๆเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ